สี่ล้อมันถึงจะขับเคลื่อนได้แต่ความอยากหนีเพราะไปชนเขาอะค่ะคุณผู้ชมคะซิ่งหนีทั้งๆที่ตัวเองมีล้อรถแค่สามล้อ
ฮะ อืม อ้าว
ก็หนีได้เหมือนกันหนีแบบไฟลุกเลยค่ะอ่ะดูคลิปนี้ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะล้อตามหลังรถตัวเองไปอ่ะเห็นว่า
เออ อ่า
คือรถเนี่ยมันเหลือแค่สามล้อแล้วค่ะเพราะว่าล้อหน้าข้างนึงมันหลุดไปแล้ว
นี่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 จังหวะนี้
นี่แล้วตอนนี้ล้อตามหลังไปเห็นไหม
อ๋อมันหลุดเลย
มันหลุดเลยแต่เขาก็พยายามจะหนีอะค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะบริเวณสามแยกบ้านหัวดอยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะคือคันที่ขับรถมาน่าจะเป็นกระบะนะคะแล้วก็สีทึบๆหน่อยน่าจะเป็นสีดำและมีคนที่เขาจอดรถติดไฟแดงอยู่ก็ไปชนเขาเฉยเลยจนกระทั่งล้อตัวเองหลุดส่วนเนี่ยคลิปนี้อีกมุมหนึ่งจังหวะที่ขับหนีแล้วค่ะด้วยความที่ล้อไม่มีไปล้อหนึ่งไงตัวถังรถน่ะมันก็ไปครูดกับพื้นไฟนี่ลุกเลยค่ะประกายไฟที่ตามทางเลยนะคะเห็นว่าขับรถเนี่ยมุ่งหน้าหนีไปที่อำเภอเทิงค่ะส่วนสภาพของรถคู่กรณีที่ถูกชนนะคะคุณผู้ชมคะเป็นกระบะเช่นเดียวกันก็พังเสียหายบริเวณด้านท้ายนะคะแต่ก็ยังโชคดีที่ไม่มีใครเจ็บหรือว่าเสียชีวิตส่วนคนที่ขับแล้วชนแล้วก็หนีคนนั้นค่ะสุดท้ายตัวเองก็ไม่รอด
ครับ
คุณจะรอดได้ยังไงคุณขับรถสามล้อนี่รถสามล้อจริงๆเลยนะเนี่ยไม่ใช่ตุกๆด้วยแต่ว่าเป็นกระบะสามล้อ
เออ โอ้โห ฮะ
สุดท้ายค่ะตัวเองต้องไปจอดทิ้งรถเอาไว้อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเทิงนี่แหละค่ะสภาพด้านหน้าพังทั้งแถบล้อก็คงจะอยู่ในจุดเกิดเหตุและมันหายไปละทีนี้คนขับอะค่ะปฏิเสธว่าไม่ได้ไปแถวนั้นเลยนะผมไม่ได้ขับไปแถวนั้นผมไม่ได้ชนนี่แกก็ยังปากแข็งนะ
อืม
สุดท้ายยังไงจำนนด้วยหลักฐานค่ะคุณผู้ชมคะวงจรปิดในที่เกิดเหตุมันมีเส้นทางการหลบหนีเนี่ยทุกอย่างประกอบกันได้หมดเลยก็เลยคุมตัวค่ะมาที่สภ.เมืองจังหวัดเชียงรายนะคะมาสอบสวนเพิ่มเติมก็แจ้งข้อกล่าวหาไปสองข้อหาค่ะคือขับรถโดยประมาทให้ผู้อื่นทรัพย์สินเสียหายแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
ฮะ
ส่วนปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายตอนนี้รอผลตรวจจากทางโรงพยาบาลก่อนนะคะเพราะว่าตอนที่มีการพูดคุยกันเนี่ยคนขับเขาก็ไม่ได้มีอาการมึนเมา
อืม
ดังนั้นก็มีการตรวจเลือดกันไปอะค่ะ
อืมเสียเสียน้อยเสียยากไง
อืม เสียมากเสียง่ายแล้วก็ยังบอกตำรวจอ๋อผมไม่ได้ชนผมไม่ได้ขับไปแถวนั้น
เออ ยอมยอมรับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง